นี้ล่าสุดนะครับก็มีความคืบหน้าแล้วนะ เมื่อสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ท่านเทพไทยเสนวงศ์นั่นเองนะครับได้มีการทวงถามเกี่ยวกับเงินเยียวยาสำหรับนักเรียน และถามหาโครงการเรียนฟรีว่าหายไปไหนนะครับผมและยังขอบคุณกยศที่มีการเพิ่มวงเงินกู้สำหรับนักเรียนคนละ600 บาทต่อเดือนด้วยนะครับผมวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับนั่นก็คือวันนี้นะท่านเทพไทยเสนวงศ์สสนครศรีธรรมราชนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการอภิปรายนำปัญหาความเดือดร้อนของนักเรียนและผู้ปกครองพ่อแม่ต่างๆนะครับผมนำเข้าหารือเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับเงินเยียวยาช่วยเหลือเด็กนักเรียนในช่วงเปิดเทอมใหม่นี้ว่าในขณะนี้ผู้ปกครองนักเรียนบางส่วนนะครับต่างก็ได้รับความเดือดร้อนแถมยังบ่นว่าไม่มีเงินเพื่อนำมาซื้ออุปกรณ์การเรียนนะครับรวมไปถึงตำราเรียนให้กับบุตรหลานของตนที่เข้าเรียนภาคเรียนการศึกษาใหม่ซึ่งแม้ว่าโรงเรียนจะมีการเปิดเรียนมาแล้วใน1สัปดาห์ก็ตามแต่ก็ยังมีนักเรียนบางส่วนนะครับยังขาดความพร้อมในการเรียนซึ่งตนก็เคยได้นำเสนอให้กับทางรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการพิจารณาสรรเงินงบประมาณเยียวยาให้สำหรับเด็กนักเรียนคนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนมาแล้วแต่จนบัดนี้นะครับยังไม่มีความคืบหน้าอะไรใดๆทั้งสิ้นทำให้นักเรียนและผู้ปกครองนะครับต่างก็สิ้นหวังมีความเดือดร้อนกันทั่วหน้าท่านเทพไทยนะครับก็ยังทิ้งคำถามไว้นะครับว่าไม่ทราบว่าโครงการเรียนฟรีสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ยังอยู่หรือไม่หรือหายตกหล่นไปไหนนะครับผมแต่ก็โชคดีนะยังมีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศนะครับที่ได้ตั้งขึ้นมาในยุคของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยท่านชัยณรงค์กัจจปานันท์จัดการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศนะครับก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่าได้เตรียมวงเงินสำหรับให้ผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษากู้ยืมนำไปใช้จ่ายดูแลบุตรหลานในการเปิดภาคเรียนการศึกษา 2563 ในเดือนกรกฎาคม 2563 จำนวนกว่า 34,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นอีก 6,000 ล้านบาทจากปีก่อนนะครับซึ่งปล่อยกู้อยู่ที่ 28,000 ล้านบาทและข่าวดีนะครับก็ยังมีการเพิ่มค่าครองชีพสำหรับผู้กู้ยืมเพิ่มขึ้นอีกรายละ600 บาทต่อเดือนได้แก่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากเดิม 1,200 บาทปรับเป็น 1,800 บาทต่อเดือนส่วนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชรวมไปถึงประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสและปริญญาตรีนะครับจากเดิม 2,400 บาทปรับเพิ่มขึ้นเป็น 3,000 บาทต่อเดือนนะครับผมก็นับว่าเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายไปได้ในระดับหนึ่งแต่ก็เป็นเงินกู้ยืมจากกยศที่นักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองต้องรับผิดชอบเงินในส่วนนี้นะครับ ส่งเงินชำระหนี้คืนในภายหลัง แต่ถ้าหากรัฐบาลมีมาตรการเยียวยานักเรียนคนละ 3,000 บาท ก็จะเป็นเงินให้ฟรีเพื่อช่วยเหลือทางการศึกษา ไม่ต้องเป็นภาระในการชำระหนี้ในภายหลังนะครับ ซึ่งท่านเทพไทก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับผม และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นเงินเยียวยานักเรียนนะครับ